สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิด วันอาทิตย์นะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ ความฝันนะคะ ความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะนะมีเข้ามามากมายนะคะ บางคนคิดอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะนะอยากจะลงทุนนะคะ อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ แบบกระทันหัน ขับรถค่อนข้างจะเร็วกับรถช้าๆนะคะ สเตรนนะคะ ความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความอดทนนะคะ เรียกว่าถึกอึดนะคะ แล้วก็อดทนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การงานอาจจะมีงานเข้ามาให้เราต้อง อ่ามีความรับผิดชอบนะคะ แต่เราก็สู้ได้นะคะ นะเรียกว่าไม่เกินความสามารถนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ ใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มกล้าลงทุน มีดวงลงทุนนะคะสำหรับใครบางคนนะคะ หรืออ่าใครที่กำลังเล็งเกี่ยวกับการซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่นะคะนำรถเข้ารีไฟแนนซ์ใหม่นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ จะประสบผลสำเร็จ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามาอาจจะมีลูกค้าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างนะคะ กล้าได้กล้าเสียมาสั่งออเดอร์ชุดใหญ่ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ คนที่มีคู่นะคะนะยังต้องช่วยเหลือกันนะคะ ประคับประคอง ส่วนคนโสดนะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะ แล้วก็การเงินนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ ยวดยานพาหนะจะให้โชค เลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะคะ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะแฮงแมนนะคะนะมีความเครียดนะคะ บางคนนะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะนะเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ นะรวมทั้งมีโอกาสที่จะ เรียกว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานได้ด้วย ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำมีโอกาส เรียกว่าจุดหักเหนะคะ การออกจากงานการเปลี่ยนงานการยกย้ายงานแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะ และรวมทั้งมีดวงเดินทางนะคะ แบบ ไม่ได้วางแผนนะคะ การเดินทางแบบกระทันหันก็ได้นะคะ ใครที่ว่างงานตกงานในช่วงนี้นะคะ นะก็มีโอกาสที่จะได้ เริ่ม ต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ The Magician นะคะนะการเริ่มต้นงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆนะคะหรือต่อยอดธุรกิจก็ได้บางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะมีมีโอกาสเพิ่มงานหรือว่าทำงานควบคู่นะคะ นะงานทางด้าน การติดต่อการเจรจาการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลหรือเป็นหมอดูนะคะบางคนนะคะเป็นนักวิชาการเป็นนักพูดเป็นนักคุยนะคะนักเจรจาพวกนี้งานค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ The Empress นะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความรักให้ความเมตตานะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เป็น คุณผู้หญิงนะคะยังให้ความช่วยเหลือนะคะ คุณผู้ชายนะคะเรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะอาจจะเป็นคุณภรรยาก็ได้นะคะคุณแม่ก็ได้นะคะพี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะจะให้ความเรียกว่าช่วยเหลือนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะการเงินไม่ขาดมือนะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มาเงินเก่าหมดเงินใหม่มาแต่รายจ่ายเยอะนะคะคนวันจันทร์เขาเรียกว่า ใจใหญ่ใจถึงนะคะ ประเภทหมดหมดไปหาไม่ได้ความคิดของบางคนเป็นแบบนี้นะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์หรือบางคนอาจจะกำลัง อยู่ในช่วงของการตั้งครรภ์มีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้ด้วยนะคะแฮงแมนนะคะ ฝากท้องฝากครรภ์นะคะก็ได้นะคะหรือใครบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดก็ได้ตรวจเช็คสุขภาพนะคะส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะยังอยากจะชิลๆนะคะสบายๆไม่ยึดติดไม่โฟกัสกับคนใดคนหนึ่งนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสองศูนย์หนึ่งสามนะคะสองศูนย์หนึ่งสามนะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารแปดถ้วย คนวันอังคารในช่วงนี้นะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะพักผ่อนค่อนข้างจะน้อยนะคะ นะหรือบางคนอาจจะทำงานเข้ากะดึกก็ได้นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีนะคะเข้ามาให้มีคนหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้นะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ในช่วงนี้นะคะบางคนนะคะอาจจะทำงานเข้ากะดึกนะคะยิ่งดึกยิ่งกินนะคะนะกินแล้วก็เขาเรียกว่าระวังพวกแป้งนะคะพวกเบาหวานนะคะพวกน้ำตาลพวกนี้ได้ด้วยนะคะ แปดไม้เท้างานเยอะงานมากความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะนะคะนะใครที่ทำงานอยู่แล้วนะคะเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบมีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะนะการงานเกมตลาดได้ดีนะคะ The Emperor นะคะนะการงานนะคะมีความมั่นคงนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะบางคนนะคะที่ทำเกี่ยวข้องกับต่างชาตินะคะต่างภาษาพวกนี้นะคะนะการงานค่อนข้างจะโดดเด่นมีดวงเดินทางนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะหรือบางคนมีโอกาสเดินทางไปในหน่วยงานราชการได้ด้วยนะคะนะมองโดยภาพรวมแล้วนะคะการงานนะคะนะก็เป็นไปในทิศทางที่ดีใครว่างงานมีโอกาสได้งานนะคะแต่สุขภาพนะคะต้องพักผ่อน เยอะๆนะคะบางคนเรียกว่าเขาเรียกว่านอนดึกนะคะพักผ่อนค่อนข้างจะน้อยวิงเวียนศีรษะความดันปวดหัวไมเกรนพวกนี้ต้องระวังนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะนะ ก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะส่วนคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะบางคนอาจจะเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านโชคลาภนะคะ เลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลขแปดหนึ่งแปด สี่นะคะแปดหนึ่งแปดสี่นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ หนึ่งไม้เท้านะคะหนึ่งไม้เท้านะคะการงานนะคะมีความขยันมีความกระตือรือร้น <coughs> มีโอกาสได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะนะได้งานใหม่นะคะใครที่ว่างงานตกงานก็มีโอกาสนะคะที่จะได้รับข่าวดีนะคะมีโอกาสได้งานนะคะธุรกิจที่ทำอยู่เจมตลาดได้ดีนะคะแตกยอดดีนะคะหนึ่งไม้เท้านะคะ The Magician ความคิดไม่สิ้นสุดความคิดไม่หยุดอยู่กับที่บางคนมีงานอยู่แล้วอยากเพิ่มงานนะคะ นะบางคนก็ทำงานควบคู่นะคะสองอย่างสามอย่างซิกเซนลางสังหรณ์แม่นยำนะคะสติปัญญานะคะมีความละเอียดมีความรอบคอบนะคะนะช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารใครค้าขายทางโลกออนไลน์นะคะนะโลกโซเชียลนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะหรือบางคนก็อาจจะเป็นนักวิชาการเป็นนักพูดเป็นนักคุยเป็นนักเจรจานะคะพวกนี้นะคะ เรียกว่าไปได้ดีเลยนะคะนะมีดวงเดินทางนะคะมีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะแบบไม่ได้วางแผนนะคะขับรถเร็วนะคะขับรถช้าๆนะคะสองดาบเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะเกี่ยวข้องกับหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในช่วงนี้นะคะด้านของการงานสำหรับใครบางคนอาจจะกำลังจะเซ็นสัญญาใหม่นะคะจะต่อสัญญานะคะนะก็ได้ด้วย นะโลกออนไลน์นะคะเน้นไลฟ์สดหน่อยก็จะยิ่งดีนะคะ ความรักนะคะบางคนคุยกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะเจอกันทางโลกออนไลน์นะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคกับ ยวดยานพาหนะนะคะนะจะให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลจากพระยิบสี่นะคะมีเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์สองนะคะหนึ่งหนึ่งศูนย์สองนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส The World คนวันพฤหัสนะคะนะ The World นะคะมีดวงเดินทางนะคะขึ้นเหนือล่องใต้มีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารในช่วงนี้นะคะโดดเด่นนะคะนะจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่ออะไรนะคะเรียกว่าความสำเร็จนะคะ มีโชคมีลาภได้ด้วยนะคะนะด้านของการงานนะคะ นะบางคนอาจจะทำงานติดเข้ากะดึกกลางค่ำกลางคืนนะคะพักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะนะความดันปวดหัวไมเกรนนะคะหน้ามืดนะคะวิงเวียนศีรษะพวกนี้ต้อง อ่าเรียกว่าต้องดูแลตัวเองนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะมีโอกาสที่จะ ได้เดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะบางคนก็อาจจะสวดมนต์นั่งสมาธินะคะสติปัญญาความละเอียดความรอบคอบนะคะในช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสนะคะเรียกว่ามีความละเอียดมีความรอบคอบมากขึ้นสามถ้วยนะคะบ่งบอกถึงความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะนะมีโอกาสที่จะได้ไปกินไปทานอาหารนอกบ้านกับคนรักกับคนที่ถูกใจกับคนที่รู้ใจหรือบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานแต่งงานงานเลี้ยงงานฉลองนะคะนะหรือใครที่กำลังวางแผนเกี่ยวกับงานแต่งงานอยู่นะคะคนที่ เรื่องความรักนะคะเรียกว่าอยู่ในช่วงของการวางแผนงานแต่งงานก็ได้นะคะเรียกว่าความสำเร็จนะคะความสุขใจนะคะเกี่ยวกับความรักนะคะคนโสดมีโอกาสพบ คนถูกใจนะคะเจอกันทางโลกออนไลน์นะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ บุตรหลานบริวารนะคะจะให้โชคหรือกุมารนะคะใครที่ เลี้ยงดูกุมารนะคะจะให้จะได้ลาภจากกุมารด้วยนะคะส่วนเลขมงคลจากพระยิบสีนะคะมีเลขหนึ่งแปดศูนย์สามนะคะหนึ่งแปดศูนย์สามนะคะต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะ คนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะ ใครบางคนนะคะ มีโอกาสที่จะ อยากไปวัดนะคะ อยากไปทำบุญ อยากไปปฏิบัติธรรมนะคะนะสวดมนต์นั่งสมาธินะคะนะความ ในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าสติปัญญาความละเอียดความรอบคอบ รวมทั้งจะได้รับข่าวดีนะคะ จากบุตรหลานบริวารด้วยนะคะหนึ่งไม้เท้าการงานนะคะ มีความขยันมีความมั่นคง มีความกระตือรือร้นนะคะ งานที่ทำอยู่แจมตลาดได้นะคะนะใครว่างงานก็มีโอกาสได้งานนะคะนะใครที่ ว่างๆก็อย่าอยู่เฉยๆนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะนะหนึ่งดาบนะคะ การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ ความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะ จะทำอะไร เรียกว่าต้องทำให้ได้ ต้องทำให้สำเร็จนะคะนะการเขาเรียกว่า ความสำเร็จนะคะ รออยู่นะคะ เกี่ยวกับการงานนะคะ judgment นะคะคำพิพากษานะคะ ใครที่กำลังรอคอยสิ่งใดอยู่นะคะ judgment ขึ้นมานะคะ เทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะนะไพ่แห่งการหลุดพ้นนะคะ หลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นจากความเครียดนะคะนะใครที่รอคอยการงานอยู่นะคะ ก็เรียกว่าตัดสินแล้วนะคะ พิพากษาแล้วเราก็ต้องอย่าอยู่เฉยๆนะคะ ให้ใช้ความเพียรพยายาม จะได้รับข่าวดีนะคะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบาย อาการป่วยก็จะดีขึ้น ใครมีคดีความ คดีความก็จะสิ้นสุดนะคะ เรียกว่าเราจะชนะคดีความนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ มีโอกาสพบรักพบคนถูกใจเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ หมายเลข บุตรหลานบริวารนะคะ จะให้โชคถามบุตรหลานได้ หรือบางคนนะคะ อาจจะได้รับจากกุมารด้วยนะคะ ใครที่เลี้ยงกุมารนะคะ ก็มีโอกาส ที่จะได้โชคจากกุมารนะคะ ส่วนโชคลาภเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ Devil Devil นะคะ อัศวินไม้เท้า คนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะ อยาก มีดวงเดินทางบางคนนะคะนะ Devil นะคะเรียกว่าไพ่แห่งกิเลสนะคะใครว่างงานก็อยากได้งานนะคะอยากอยากได้งานอยากได้เงินอยากกินอยากดื่มอยากเที่ยวนะคะนะใครที่ว่างงานตกงานอยู่นะคะนะก็อยู่ในช่วงของการจินตนาการนะคะนะความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์นะคะไอเดียนะคะนะอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะนะเรียกว่าอยากจะทำไปหมดนะคะอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะหรือใครที่ทำอยู่แล้วนะคะอยากออกงานได้ด้วยนะคะนะอยากออกงานอยากเปลี่ยนงานนะคะอยากย้ายงานนะคะนะก็ อยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะอยู่ในช่วงของการจินตนาการนะคะไพ่เจ็ดถ้วยนะคะเรียกว่าจินตนาการนะคะมีดวงเดินทางด้วยนะคะสำหรับใครบางคนนะคะนะใครที่ทำงานทางด้านประเภท เซลล์นะคะเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่หรือประเภท ก่อสร้างนะคะผู้รับเหมาอย่างเงี้ยนะคะนะการทุบการขุดการเจาะนะคะก่อสร้างโรงพยาบาลแพทย์หมอพยาบาลพวกนี้นะคะหรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับอบายมุขนะคะเปิดผับเปิดบาร์นะคะขายเหล้านะคะหรือว่า เกี่ยวข้องกับ เจ้ามือหวยเจ้ามือ อะไรพวกนี้นะคะ เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับส่วนตรงนี้นะคะก็มีโอกาสเปลี่ยนงานมีโอกาสย้ายงานนะคะมีโอกาสออกงานนะคะรวมทั้งอุบัติเหตุเล็กใหญ่ก็ต้องระวังนะคะนะมัน Tower นะคะเรียกว่าอุบัติเหตุเล็กใหญ่หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่เราวางแผนอยู่แล้วนะคะอาจจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันทำให้เราต้องตกอกตกใจได้ด้วยนะคะนะ Tower นะมันมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะหมอนัดหรือเปล่านะคะหรือมีโอกาสไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลนะคะนะในช่วงนี้นะคะคนวันเสาร์นะคะ หาเวลาไปทำบุญนะคะทำบุญเกี่ยวกับ โรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลสงฆ์หรือว่ามูลนิธิพวกนี้นะคะจะเสริมดวงกับตัวเรานะคะส่วนทางด้านของการเงินนะคะมีโอกาสที่จะต้องใช้จ่ายเงินเป็นก้อนนะคะนะเรียกว่าการเงินที่ รออยู่นะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรอบายมุขนะคะกลางค่ำกลางคืนตามผับตามบาร์นะคะหรืออาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเล่นหวยเล่นการพนันพวกนี้ได้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการดริ้งการดื่มนะคะนะให้ระวังอารมณ์นะคะนะ Tower Devil นะคะถ้ามีอารมณ์ขึ้นมาอารมณ์จะค่อนข้างจะใจร้อนนะคะนะอารมณ์ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะเราก็ต้อง ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุเกี่ยวกับปากเสียงกับคนใกล้ตัวนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะนะในช่วงนี้ก็ต้องระวังอารมณ์ต้องระวังคำพูดต้องระวังทะเลาะการทะเลาะการขัดแย้งไว้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบคน ถูกใจแต่บางคนนะคะจะไปเจอกันในสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนตามผับตามบาร์นะคะ นะเป็นความรักที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะความรักที่ไม่ยึดติดนะคะนะอาจจะเขาเรียกว่า one night stand ก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ นะก็อยากถูกหวยนะคะคนสองนะคะแต่วันนี้ไม่โดดเด่นนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขห้าศูนย์เจ็ด หกนะคะห้าศูนย์เจ็ดหกนะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ